Mom เฮ้ เฮ้กินข้าวกับจัสมินไหมคะ วันนี้จัสมินกินข้าวเองค่ะ เข้าปากหนึ่งเมตร หล่นสิบเมตร อ้ำเอาป้อนแม่เหรออืมทักค่ะ เฮ้ยวัสเนลล่าดัว อ้ำ โอ้ยหกหมดแล้วลูก อืม เอาป้อนแม่อืม อืมอร่อยจังเลยขี้มือข้าวต้มขี้มือ จัสมิน แหนหนูกินหนูกินมั่ง อืม อืมเอาแม่กินแล้วหนูกินจัสมินกิน แหนหนูกินก่อน หนูยังไม่ได้กินเลยแม่กินหลายคำแล้วจัสมินกินก่อนค่ะ อืม อร่อยค่ะ อ้าม ป้อน <laughs> ป้อนป้อนดีดี้เหรอตัวนี้ชื่อว่าอะไรเนี่ยดีดี้บีบี้ดูดูดาด้าเนี่ย บูบูเนี่ยชื่ออะไร อ่ะป้อนมันด้วยป้อนตุ๊กตาด้วยป้อน อ้ามอ่ะป้อนมาม่าเหรอ ป้อนมาม่าเหรอลูกหนูกินหรือยังอ้ามาม่าเอามาม่ากินก็ได้ อืมแซ่บ แซ่บไป จัสมินกิน อ้ำแหนจัสมินกินก่อนสิลูก ทักโอเค <laughs> ทัก อืมชับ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  กินแครอทด้วย ตักแครอทใส่ปากด้วย เละเทะ เละเทะโอ้ย หกหมดแล้วโอ้ย อืมอร่อยเอ้าเททำไมเอ้าหมดแล้ว หมดแล้วทีนี้หมดเลยหมดแล้ว หมดแล้วจริงๆอืม อ่ะแทะกระดูกหมูอืม อืม อืม อร่อยค่ะ เจเฮโดเหรอเอาเจเฮโดเอาเฮโดไปก่อนค่ะเฮโด จุ๊บจุ๊บพุชพุช อืมทำตาปิ๊ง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  ยิ้มหวานกันยิ้มหวานเนี่ยปิ๊ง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  ทำตาปิ๊ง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 อย่างเงี้ย ทำตามันหวานปิ๊ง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  จุ๊บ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 มา พุชพุชอืมเฮ้โด